มาเปลี่ยนตุ๊กตาให้เป็นรายากันตำนานของสาวผู้กล้า ตาของเธอเนี่ยเป็นสีน้ำตาลใส่คิ้วด้วยนะแล้วก็ระบายสีปาก แล้วก็ติดทรงผมหนาจัง
อือหือ
แล้วก็วาดวงกลมลงไปแบบนี้ ทำเป็นหมวกเลย อ่ะฮะ perfect
Great!
นี่เธอจ๋าช่วยหน่อยได้ไหม
มองหาเตี่ยและคนกำลังทำงาน
เออเออขอโทษขอโทษ ทำที่หุ้มแขนจากหนังปลอม จากนั้นก็ติดห่วงลงไปเลย ใส่แจ็คเก็ตเข้าไป และแน่นอนผ้าคลุมสีแดง ทีนี้เธอก็พร้อมแล้ว รายากำลังดื่มน้ำชาอยู่ ชานี่ดีนะดีต่อสุขภาพแล้วก็ทำให้เราแข็งแรง
Mm.
ฉันกำลังอ่านหนังสือในตำนานอยู่ตอนนั้นในสมัยที่มังกรหายตัวไป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วรายาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหามังกรตัวสุดท้าย
อือหือ
อย่าลืมกากบาทจุดที่รายาจะต้องแวะด้วยนะ แค่พับแผนที่แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋า โอเคมาถึงจุดแรกแล้วล่ะฉันเชื่อว่าการเดินทางของเราจะต้องสวยงามแน่นอนแต่ว่าต้องมีแผนที่ก่อนนะจะได้ไม่หลงทางไง เอาล่ะเราอยู่ตรงไหนกันนะ อ๋อฮะน่าจะถูกนะ มังกรตัวสุดท้ายฉันจะตามหาให้เจอ รายาเดินผ่านป่าดงดิบแล้วเธอก็เจอเข้ากับต้นซากุระ เดินทางปลอดภัยนะ
Thank you.
ทากล่องให้เป็นสีขาว ลูกปัดรูปผีเสื้อนั้นจะเป็นฐาน เนี่ยไม่ใช่แค่กล่องธรรมดาเพราะว่ามันเป็นกล่องที่เกี่ยวกับมังกร ดัดลวดแล้วก็ติดดินเบา ทำขาแล้วก็เขา ทาให้เป็นสีฟ้า และนี่ก็คือมังกรตัวสุดท้ายซีซูจากนั้นก็ติดเศษกระจกลงไป มีเจ้ามังกรแล้วก็ลูกแก้ววิเศษ เออมีอะไรอยู่หลังผ้าม่านเนี่ย หอแสงมัน แล้วก็กล่องเหรอฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เออมันล็อกนี่นะหรือว่ากุญแจที่พ่อให้ไว้จะเปิดได้นะ แล้วกล่องก็เปิดออก ร้อยลูกปัดเข้าไป แล้วก็ติดลูกปัดดอกบัวสร้อยเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ <gasps> กล่องเปิดแล้ว แล้วรายาก็เจอสร้อยคอ ตอนที่เธอใส่สร้อยนั้นลูกแก้วแห่งมังกรก็ปรากฏ และนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันตามหามังกรตัวสุดท้ายได้ ได้เวลาออกเดินทางต่อ เออนั่นอะไรนะ เดี๋ยวจะไปไหนเจ้าคือ เดี๋ยวก่อนเจ้าคือมังกรหรือเปล่าออกมาซะดีๆนะ เออรายาระวังหน่อยก็ดีนะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มังกรแล้วมันคืออะไรกันล่ะนั่นน่ะเสือดาวเออฉันขอโทษฉันคิดว่าเจ้าเป็นมังกรน่ะไม่เป็นไรนะ ตัดผมเก่าๆออกเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ใหม่นะ คลุมด้วยกระดาษเปียกจากนั้นก็ทากาวเอลเมอร์ แล้วเราก็จะติดทรงผมแบบนี้ มาทำต่อเลย ซีซูเดี๋ยวแต่งหน้าให้นะ
Oh.
วาดตาแล้วก็วาดปาก ตาของเธอน่ะส่องประกายเลย แล้วก็ปัดแก้มของเธอ <laughs> อ๋อซีซูว่าไง ตัดผ้าซาตินออกมา ตกแต่งเลยนะ ใส่เสื้อก่อน แล้วก็ใส่แขนเสื้อ
Wow.
ติดกระดุม พับผ้าแบบนี้ แล้วก็ใส่กางเกง มังกรของเราใส่รองเท้าได้หรูหรามาก ซีซูนั้นมีพลังวิเศษเธอสามารถกลายร่างเป็นมังกรหรือเป็นมนุษย์ได้ และรายาก็มาถึงถ้ำอันเป็นปริศนา เออนั่นลูกแก้ววิเศษนี่นะ
Excellent.
ฉันเจอแล้ว เออแต่ว่านั่นมันเสียงอะไรนะ ตามไปดูหน่อยดีกว่านะไม่จริงนะเธอคือมังกรตัวสุดท้าย เธอสามารถช่วยหมู่บ้านของฉันแล้วก็คามานดรายังไงล่ะ เจ้าเออข้าจำได้ลูกแก้ววิเศษเหรอ ข้ารู้ว่าจะต้องทำยังไงและแล้วซีซูก็สัมผัสเข้ากับลูกแก้ว แล้วเธอก็ กลายร่างเป็นมนุษย์
Wow!
ลูกแก้วพวกนี้มันกักเก็บพลังงานของมังกรอยู่แต่ละซีกของลูกแก้วก็จะมีพลังที่ต่างกันนะเธอดูสวยมากเลย ฉันอยากจะไปดูคอมมานด้าใหม่แล้วล่ะ อ๋อดูสองคนนี้สิ งั้นไปกันต่อ หยอดกาวร้อนลงไปเลย แล้วก็งอเล็กน้อย ทาด้วยสีทองแล้วก็สีเงิน ติดลูกแก้ววิเศษลงไป และแล้วรายาก็เจอเข้ากับศัตรู เธอชื่อนามารีเธอเป็นลูกสาวของตระกูลแฟงปล่อยให้ตามตั้งนานในที่สุดฉันก็หาแกจนเจอ เอาลูกแก้วมาให้ฉัน ไม่ฉันไม่มีวันยอมเธอหรอก โอ้ไม่หมวกของรายาตกแล้ว แต่แล้วเธอก็สามารถเอาชนะได้ นามารีล้มลง เธอเป็นอะไรไหมทำไมเธอถึงไม่ฆ่าฉันซะล่ะฉันกำลังตามหาเรื่องสำคัญอยู่ถ้างั้นฉันจะช่วยเธอเอง เราสามารถทำให้เรื่องนี้ดีขึ้นได้นะ เราจะมาเปลี่ยนตุ๊กตาตัวนี้ให้เป็นนามารี ลบเมคอัพอันเก่า แล้วก็เสกใบหน้าใหม่ แล้วก็ทาสีดำ ติดผมลงไปเลย แล้วก็ติดตรงกลางด้วยเปีย ใส่ห่วงแล้วก็โซ่ นามารีลุคนี้เป็นไง
So good.
ทำกางเกงจากผ้าสีดำ แล้วก็ท็อปเราจะใช้สีขาว แล้วก็พันด้วยผ้าลายแบบนี้ จากนั้นก็ติดเข็มขัดที่ตกแต่งไปด้วยเพชรแล้วก็ทอง ที่หูแล้วก็ที่แขนของเธอเต็มไปด้วยทอง นามารีเธออยากจะปกป้องแผ่นดินของเธอแล้วก็กอบกู้เอาลูกแก้ววิเศษกลับคืนมา
Yes.
นามารีฝึกมาตั้งแต่เด็กเลย อนาคตฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องแข็งแรง หลังจากฝึกเสร็จแล้วเธอก็ออกไปตามหารายาแล้วก็ลูกแก้ววิเศษ นามารีในที่สุดก็เจอกับรายา เธอเอาของฉันคืนมา
No.
นี่อย่าทำร้ายซีซูนะฉันไม่สนพวกมนุษย์พวกนี้หรอกเอาลูกแก้ววิเศษมาไม่ซีซูคือมังกรตัวสุดท้าย
Mm-hmm.
ซีซูใช้พลังของลูกแก้วเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นมังกร ไม่จริงนะไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะเจอมังกรตัวจริงเราสามารถใช้ลูกแก้วพวกนี้เพื่อช่วยคุมารด้านะ เอาดูสิหม้อไม้เนี่ยทำให้เราได้เบบี หน้าของเธอน่ารักจังเลยแถมยังมีฟันกระต่ายอีกด้วยนะ แล้วยายหนูน้อยเนี่ยก็มีผมสีดำ แล้วเธอก็ใส่เสื้อสีม่วง เบบีน้อยน่ะมีลูกน้องเป็นลิงล่ะ ซีซูและรายากำลังออกเดินทางต่อ ยังไงเธออยู่นี่ก่อนนะห้ามไปไหนเด็ดขาดฉันจะไปเอาลูกแก้วมา ถือไว้ดีๆนะนี่เป็นลูกแก้วที่เราเก็บมาไว้ได้
Mm-hmm.
อ๋อได้ได้ได้
Bye.
ว้าว วิวที่นี่มันสวยจริงๆเลยนะเนี่ย
Wow.
โอ้โอ้ดูเหมือนเจ้าจอมซ่าสี่ขาจะออกมาซะแล้วสิตอนที่ซีซูไม่รู้ตัวเจ้าเบบีน้อยก็แอบเอาลูกแก้วไป ไงเจ้าเบบี
Aha.
ตัวเล็กขนาดนี้จะถือของไหวเลอ ไปเดินเล่นกันดีกว่านะเราไปหารายากันแล้วก็ไปหาพ่อแม่เธอด้วย คือฉันหิวแล้ว มาทำซุปกันดีกว่า ทาสีให้เหมือนของเก่า แล้วก็ติดเพชรลงไป ติดเพชรปลอมนะ แล้วก็ทำที่จับลงไปเลย และหม้อนี้ก็จะทำอาหารได้อร่อยสุดๆ แผนที่นี้บอกที่มาของวัตถุดิบต่างๆ อู้สลามเนี่ยน่ากินจุงเบย
Mm.
รายาจะทำอะไรกินน่ะถ้าเกิดว่าไม่รู้จะทำอะไรงั้นมาทำต้มยำกันดีกว่านะมันทั้งอร่อยแล้วก็เผ็ดร้อนเลยแล้วก็โรยเครื่องปรุงลงไป เสร็จแล้วจ้ะ อืมหอมจังฉันหิวแล้วรู้หรือเปล่าว่าช่วยกอบกู้คุมารด้านี่มันงานหนักเหมือนกันนะ อยากกินจังเลยอะ ว้าวต้มยำหอมจังเลยอืมต้องอร่อยแน่ รายาอยากจะทำซุปให้กับซีซูกินเธอก็เลยรวบรวมวัตถุดิบต่างๆที่มาจากคุมานดรา อ้ายอิ่มจังเลยว้าวซุปต้มยำอร่อยชะมัด